สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่ม การทำงานนะครับในโปรแกรม ASpy นะครับ ชิ้นงานที่เราต้องการทำก็คือตัวนี้นะครับ ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เซน สูง สี่สิบ นะครับ แล้วก็ ความลึก ยี่สิบ เซนใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราดูรูปภาพชิ้นงานแล้วเราแล้วเนี่ย มันกว้างสูงสุดที่หนึ่ง หนึ่งร้อย เซน เพราะฉะนั้นสต็อกเราก็ต้องมากกว่า หนึ่งร้อย เซน สต็อกก็คือตัวชิ้นงานวัสดุที่จะเอามาตัดนะครับ ก็อาจจะ ผมตั้งไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เผื่อหัวท้ายไว้นะครับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ก็มาที่ create new file นะครับ ในส่วนด้านซ้ายเขาก็เราก็เลือก single side นะครับ ตัดหน้าเดียวนะครับ เป็นงาน ทู ดี นะครับ คือตัดขาดลงไปดอกเจาะขาดลงไปนะครับ เป็นชิ้นงานความกว้างด้าน x x แนวนอน y ก็แนวตั้งนะครับ เป็นเหมือนไม้กระดาน ตัวนี้ก็เป็นไม้กระดานที่เราจะตัดนะครับ กว้างสัก หกสิบ แล้วกันนะครับ หน่วยจะเป็นมิลลิเมตรนะครับ หกสิบ สูง ขนาดไม้เราสูง เมตรยี่สิบนะครับ ก็ อย่างน้อยก็ให้ มีขนาดใหญ่กว่าชิ้นงานที่เราจะตัดนะครับ ชิ้นงานยาวสุดเรามันหนึ่งเมตรใช่ไหมครับ ความหนาไม้ก็เดี๋ยวสัก สิบห้า มิลนะครับ thickness นะครับ หน่วย unit ก็เป็นมิลลิเมตรนะครับ Zero position ก็คือดอกตำแหน่งดอกกัด จุดเริ่มต้นเราจะไว้ที่ผิวชิ้นงานนะครับ หรือว่าผิวสต็อกนะครับ จุดเริ่มต้นก็จะเป็นซ้ายล่างนะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็วาด ตรงนี้นะครับคำสั่ง draw นะครับ เป็นเส้นนะครับ ฝั่งซ้ายโซนนี้จะเป็นการสร้างชิ้นงานพวก ลายเส้นเวกเตอร์นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ มันก็จะมาที่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็คือการ CAM นะครับ หรือว่าการออก G-code เพื่อไปเปิดในมาสารนะครับ หรือว่าโปรแกรมที่เราจะ ในเครื่อง cnc เรานะครับ เซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ออกแบบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดชิ้นนี้ก่อนนะครับ ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นบนกับชิ้นล่างน่าจะ เท่ากันนะครับ ก็คือกว้าง ยี่สิบ ยาวเนี่ยหนึ่งฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้หนึ่งร้อยเซนนะครับ แล้วก็ลึก ยี่สิบ นะครับ จำนวนทั้งหมด สอง แผ่นใช่ไหมครับ ก็แผ่นหนึ่งกับแผ่นสองนะครับ เราก็วาด ลายเส้น มาด้านนี้นะครับ พิมพ์เลข ยี่สิบ ที่คีย์บอร์ดนะครับ ยี่สิบ เซนก็คือ สองร้อย นะครับ สองร้อย มิล พิมพ์เลข สองร้อย นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะครับ แล้วก็ลากต่อขึ้นมาเลยนะครับ <coughs> ให้อยู่แนวตั้งอย่างนี้นะครับ เก้าสิบ องศา ตัว L ก็คือระยะ ตัว A ก็คือองศานะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มา A เก้าสิบ ได้ตั้งฉากขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์ หนึ่งพัน ไปนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย เซนนะครับ ก็ enter นะครับ ฝั่งนี้ก็ ยี่สิบ ยี่สิบ เซนก็ สองร้อย มิลนะครับ พิมพ์ สองร้อย enter แล้วก็ลากลงมามันจบกันนะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ ออกจากคำสั่ง เราก็จะได้ ไม้ตัว บนมาแล้วนะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็มาตรงนี้นะครับ dimension นะครับ เช็คระยะ กดเลื่อนซูมเข้าซูมออกที่คลิปเอ่อที่เมาส์นะครับ เป็นตรง looking นะครับ กด เอ่อกลาง looking กดลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจะเป็นการขยับอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ มาเช็คระยะก็คลิกเข้าไปหนึ่งคลิกที่มุมนะครับ แล้วก็มาที่มุมอีกทีนะครับ แล้วก็มามันก็จะเป็นการ วัด length dimension ก็คือความยาวนะครับ แล้วก็มาเช็คฝั่งนี้ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็วัดแบบนี้นะครับ โอเค หนึ่งพัน มิลลิเมตร หรือ หนึ่งร้อย เซนนะครับ เช็คเสร็จเราก็อาจจะลบออกก็ได้นะครับ ใช้ทั้งหมด สองแผ่นนะครับ บนกับล่างนะครับ เราก็เลือก เอาใหม่นะครับ delete คลิกหนึ่งครั้งเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ คลิกอีกหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราก็เลื่อน cursor เราให้มันเป็นขึ้นรูปนี้นะครับ รูปเอ่อ เอ่อ ลูกศรออกมาสี่ทิศอย่างนี้นะครับ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ดนะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วลากออกมานะครับ ลากเสร็จแล้วก็ วาง นะครับ แล้วเราค่อยปล่อยตัว ที่คีย์บอร์ดนะครับ เรา จัดแบบละเอียดแล้วก็มาคลิกเลือกนะครับ ให้เป็นขึ้นสีชมพูประอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ ตรงลูกศรซ้ายเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้แผ่นบนแผ่นล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวขยายไม้ให้มันใหญ่กว่านี้ดีกว่านะครับ จะได้จบในแผ่นเดียว แผ่นไม้วัสดุนี้นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าสต็อกนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Set Job Size นะครับ เดี๋ยวผมเซตให้เป็นเมตรยี่คูณสองเมตรสี่เลยนะครับ พันสอง x เท่ากับขนาดไม้อัดใหญ่เลยนะครับ สองเมตรสี่ สองพันสี่มิลลิเมตรนะครับ โอเค ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ก็จะตัดได้แผ่นเท่าไม้อัดเลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเล็กเราก็ต้องดูว่าเครื่องเราตัดได้ยาวสุดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนขยับนิดนึงนะครับ ให้อยู่มุม ทีนี้เราจะมาตัดชิ้นนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นนี้จะเท่ากันหมดเลยนะครับ ลึก ยี่สิบ ใช่ไหมครับ แล้วก็สูงเท่าไหร่เอ่ย สูงเราต้องการ สี่สิบ เราลบความหนาไม้ตรงนี้ออก สิบห้า มิล หรือว่าเซนครึ่งนะครับ ด้านบนด้านล่างก็จะเป็นบวกกันเป็น สาม เซน แสดงว่าเราต้องตัดตรงนี้ให้เหลือ สี่สิบ ลบเซนครึ่ง ลบเซนครึ่ง ก็จะเหลือ สามสิบเจ็ด เซนนะครับ เราก็จะตัดไม้กว้าง ยี่สิบ สูง สามสิบเจ็ด เซนนะครับ แล้วก็มาเขียนได้เลยนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ กว้าง ยี่สิบ ว่าเป็นความลึกนะครับ พิมพ์เลข ยี่สิบ enter นะครับ อ่า หลง ยี่สิบ เซนก็คือ สองร้อย นะครับ enter นะครับ แล้วก็สูง สามสิบเจ็ด เซนก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบ พิมพ์ไปเลยนะครับ สามเจ็ดศูนย์ enter แล้วก็พิมพ์มาทางนี้ สองร้อย enter ก็ลากลงมาจุดเริ่มต้นนะครับ คลิกขวาออกจากคำสั่งนะครับ เดี๋ยวลองเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาที่คำสั่งนี้นะครับ dimension เดี๋ยวเช็คความสูง สามเจ็ดศูนย์ นะครับ ความกว้าง สองร้อย คลิปแรกก็อาจจะสอนแบบละเอียดนิดนึงนะครับ อาจจะจะได้เหมือนเดิมนะครับ คลิกหนึ่งครั้งจะเป็นสีชมพูเพื่อให้เส้นมัน active นะครับ ว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรต่อไปนะครับ กดคลิกอีกครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลูกศร เลื่อน cursor เมาส์นะครับ ให้เป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราต้องการใช้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลากครอบออกมานะครับ แบบนี้นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างลากออกมานะครับ โอเค เราก็จะได้แผ่นบนแผ่นล่าง แล้วก็แผ่นแนวตั้งทั้งหมดสี่แผ่นนะครับเดี๋ยวแผ่นเดียวก็คือแผ่นตรงกลางนะครับ ตรงกลางเดี๋ยวผมจะประมาณเลยนะครับ สัก ห้าสิบเซนนะครับ ตรงนี้เอาความกว้างสักห้าสิบนะครับ ลึกยี่สิบเหมือนกันนะครับ แล้วก็วาดเหมือนเดิมเลยนะครับ สองร้อย ความกว้าง Enter สูงขึ้นมา ห้าสิบ ห้าร้อย นะครับ พิมพ์ไป ห้าร้อย แล้วก็ Enter ฝั่งนี้ก็มา สองร้อย Enter แล้วก็เลือกเลื่อนลงมานะครับ คลิกขวาออกจากคำสั่งนะครับ คลิกขวาที่เมาส์นะครับ ใช้แค่หนึ่งแผ่นนะครับ ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะได้ชั้นไม้แบบนี้แล้วนะครับ ในส่วนนี้เขาเรียกว่าการแคทนะครับ หรือว่าการเขียนแบบนะครับ ต่อไปเราจะเอาไปกัดในเครื่อง cnc เราก็ต้องมาแคมนะครับ แคทแคมคู่กันนะครับ มันก็จะมีคำสั่งในการตัดหลายแบบนะครับ แต่ที่เราใช้ส่วนมากถ้าตรงนี้นะครับ Profile to Part ก็คือการตัดขาดนะครับ ก็ดอกมันก็จะกดลงไปตัดขาดออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ Pocket ก็คือการขุดนะครับ สมมุติว่าเราจะตัดไม่ขาดเหมือนในรูปนะครับ จะเป็นการขุดร่องขุดหลุมถาดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับงานตัดขาดอย่างนี้ก็ใช้ Profile to Part นะครับ แล้วก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ Start Depth เราเลือกให้เป็นศูนย์นะครับ ก็คือที่ดอกแตะที่ผิวชิ้นงานนะครับ Cut Depth ไม้เราหนาเท่าไหร่นะครับ ตอนเริ่มต้นหนา สิบห้า มิลเราก็คัดไปที่ สิบห้า นะครับ พิมพ์เลข สิบห้า จบในส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของ Tool นะครับ Tool ก็คือดอกกัดนะครับ ก็ให้มาเรามาคำว่า select นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ หน้าต่างตัวนี้คือเครื่องก็มีมาให้แล้วบางส่วนนะครับ เราจะต้องทำการเลือกดอกที่เราจะตัดนะครับ สมมติว่าไม้ตัวนี้ไม้ยางพาราผมก็อาจจะใช้ดอกสี่มิลนะครับ ตัดลงไปทีละ ทีละสี่มิล ก็พยายามอย่าตัดลึกมากนะครับ ต่อต่อครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าดอกเดี๋ยวดอกจะหักนะครับ ก็เดี๋ยวเลือกดอก N มิลนะครับ N มิลจะเป็นหัวตัดแบบนี้นะครับ ดอก ball nose ก็จะเป็นหัวลักษณะนี้นะครับ ถ้าตัดขาดส่วนมากจะใช้ดอก end mill นะครับ เป็นดอก end mill ตัดไม้นะครับ จะเป็นส่วนดอก ball nose ก็ไว้งานพวกงานแกะสลักงานทำงานนูนต่ำนะครับ V-bit ก็เหมือนกันนะครับ ไว้แกะตัวพวกร่องตัวอักษรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าพี่ไม่มีอยากจะ add ดอกนะครับ ก็มา add ดอกตรงนี้นะครับ add a tool under select นี่ครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะ add ดอก tool type แบบไหนนะครับ ดอก end mill ดอก V-bit ดอก ball nose ดอก engrave อะไรอย่างนี้นะครับ <coughs> ถ้าตัดงานอย่างนี้ก็ใช้ดอก end mill นะครับ หัวตัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ diameter เราเท่าไหร่นะครับ สี่ มิล เราก็พิมพ์เลข สี่ ไปนะครับ no foot นี่ก็คือจำนวนฟันนะครับของดอก end mill ส่วนมากก็จะมี หนึ่ง ฟัน สอง ฟัน เราก็ดูได้นะครับว่าดอกเรากี่ฟันนะครับ แล้วก็ add เข้าไป apply ไปนะครับ เดี๋ยวผมเลือกใหม่นะครับ end mill หน่วยเมตริก หน่วยมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ Imperial ก็คือหน่วยนิ้วนะครับ <coughs> แล้วก็คลิกเข้ามาเลือกตัวนี้นะครับ ตั้งค่าตามนี้เลยก็ได้นะครับ Unit มิลลิเมตรนะครับ Diameter สี่ มิล ฟุตหนึ่งฟันนะครับ Part Depth ก็คือค่ามาตรฐานตอนแรกนะครับ เอาถ้าดอก สี่ มิลก็ลงทีละ สี่ ก็ได้นะครับ อันนี้เราปรับภายหลังได้นะครับ แล้วก็ สี่ อยู่ที่วัสดุนะครับ ถ้าวัสดุเป็นอ่อนๆเราก็กัดเยอะกว่า สี่ ได้นะครับ ถ้าวัสดุไม้ยางพาราก็ถ้าดอก สี่ มิลก็ตัดเท่าความโตดอกนะครับ สี่ มิล Step over ก็คือ การกินของเก่านะครับ ก็ตั้งสัก แปดสิบ ก็ได้นะครับ คือเดินหน้า แปดสิบ กินของเดิม ยี่สิบ นะครับ ถ้ายิ่งตั้งน้อยงานยิ่งละเอียดนะครับ ถ้าตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เดินหน้า ยี่สิบ กินของเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมอยากให้มันเร็วนะ ผมก็ตั้ง แปดสิบ นะครับ Spindle Speed สองหมื่นสองพัน นะครับ ก็ต้องดูที่มอเตอร์เรานะครับ ตัว Spindle เราวิ่งได้เต็มที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเต็มที่ของผม สองหมื่นสี่พัน ผมก็เลือก สองหมื่นสองพัน ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอา หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ได้นะครับ ตัวนี้เราก็ตั้งตามความเหมาะสมนะครับ อาจจะตั้งเท่านี้ก็ได้นะครับ แล้วเวลาเรากัดงานเครื่องมันอาจจะ รู้สึกว่ามันต้านไปหรือว่ามันช้าไปเราก็ดูดูเอานะครับว่ามันพอดีไหมนะครับ เครื่องมันสั่นสะท้านอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องปรับ feed rate คือความเร็วในการเดินของดอกกัดนะครับ หัวกัดจะให้วิ่งเร็ววิ่งช้าก็มาปรับตรงนี้นะครับ มิลลิเมตรต่อนาทีนะครับ ผมก็ตั้งมาตรฐานไว้พันห้านะครับ plunge rate ก็คือแนวดิ่งแนวแกน Z นะครับ ก็เลือกไปนะครับ apply select ไปนะครับ ดอก diameter สี่มิลแล้วนะครับ ตัวนี้ part นี่ก็คือ เขาจะคำนวณมาให้ตอนแรกว่า สิบห้า มิลนี่เราจะควรลงที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะลงทีละ ห้า มิล ตัดทีละ ห้า มิล ทีละ ห้า มิลนะครับ เพราะว่าถ้าลงทีเดียว สิบห้า มิล ดอกอาจจะหักได้นะครับ ก็ดูไปนะครับ อันนี้อาจจะปรับเหลือ สอง ก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้เอา สาม save save ไว้ก่อนนะครับ โอเคไปนะครับ ทีนี้เราจะเลือก Machine Vector ก็คือแนวการกัดนะครับ จะตัด outside outside ก็คือนอกเส้น เราก็จะเอาส่วนข้างในใช่ไหมครับ ถ้า inside มันก็จะตัดในกรอบนี้นะครับ ถ้า on ก็คือตัดบนวิ่งกลางเส้นนะครับ ก่อนที่เราจะมานี้เราก็ต้องเลือกมันก่อนนะครับ ว่าเราจะตัดตัวไหนบ้างนะครับ อาจจะตัดแค่ สอง ตัวนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ตัดให้หมดเลยนะครับ <coughs> ผมจะเอา outside นะครับ เพราะจะวิ่งข้างนอก จะเอาข้างในนี้นะครับ เอาแลนนี่ก็เอาเป็นศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเช็คความถูกต้องอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็ calculate นะครับ calculate เสร็จแล้วมันก็จะมารูปนี้นะครับ ก็จะเห็น นี่นะครับ เส้นที่เราจะตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นงานไม้เรานะครับ หรือว่าเรียกว่าสต็อกนะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ run preview ดูได้นะครับ แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ จะเห็นทิศทางการดอกวิ่งกัดกด shift เอ่อ กดตรงนี้นะครับ เลื่อนดูนะครับ เขาก็จะลงลงไปทีละห้ามิลห้ามิลอย่างนี้นะครับเราเร่ง speed ตรงนี้ได้นะครับ การ simulate อันนี้ก็ทะลุแล้วนะครับ รอบที่สาม เสร็จแล้วครับ การแต่ว่าตัดแบบนี้เราก็ต้องไปประกอบเองนะครับ ก็โพสไปนะครับ อันนี้เป็นมุมมองนะครับ เราอยากมองแบบแนวนอน แนวนี้นะครับ ถ้าดูนะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นทิศทางขีดขีดนี้ก็คือแนวการเดินของหัวกัดนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นงานนะครับ สีปะ เส้นปะนี้นะครับ ดอกก็จะวิ่งนอกอย่างนี้นะครับ เอาไซส์ <coughs> เสร็จในการแคมนะครับ แคมหรือว่าการออก G-code นะครับ เราก็จะคลิกเลือกตรงนี้นะครับ เอ่อ estimate time ก็คือเวลาโดยประมาณนะครับ ตัวนี้ก็ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้ามันช้าไปเราอาจจะปรับ feed rate ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ปรับยังไง คลิกขวาตรงนี้นะครับ edit นะครับ เดี๋ยวผมปรับให้มันวิ่งลงแค่สองรอบพอนะครับ ก็จะประหยัดเวลาเร็วขึ้นก็กด calculate ใหม่นะครับ กด play นะครับ มาดูใหม่ตอนนี้เหลือ สามสิบ นาทีนะครับ ก็เร็วขึ้น สิบห้า นาทีนะครับ โอเค กด close ไปนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ กด save to path นะครับ เราก็เลือก select to path นะครับ แล้วก็มา post process นะครับ เลื่อนพิมพ์ตัว G ก็ได้นะครับ เลื่อนหาคำว่า G code วงเล็บ mm tab นะครับ คลิกไปแล้วเราก็ save นะครับ เราจะเซฟไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เราก็ตั้งชื่อไป G T หนึ่ง ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นนามสกุล g code tab นะครับ เซฟ เสร็จแล้วครับสำหรับงานตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าติดขัดตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ